สื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ สำหรับในวันนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ร่วมกับทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับร่วมกันชี้แจงถึงความก้าวหน้า ตามแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ และนโยบายงานสำคัญเร่งด่วน จำนวนห้างานของท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะครับโดย ในวันนี้ได้รับเกียรติจากทางผู้ช่วยธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ในฐานะโฆษกของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพันตำรวจเอกวศินทร์จินตเสถียรผู้กำกับการสอบสวนในฐานะผู้ช่วยโฆษก กองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับสำหรับในลำดับลำดับแรกเรียนเชิญทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
เรียนผู้ร่วม แถลงข่าวนะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับรวมถึงท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็มีอยู่สี่เรื่อง นะผมเองธีรพงษ์เพชรรัตน์นะครับได้รับมอบหมายจากท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านพลตรีสมเกียรติผลประยูรนะครับให้มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับเรื่องแรกนะครับที่ อยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนก็คือทางท่านเลขาธิการสบตนะครับห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ อาจจะประสบภัยน้ำท่วมนะครับเนื่องจากว่าในขณะนี้ได้เกิดฝนตกในหลายพื้นที่ของภาคใต้กระจายในวงกว้างนะครับรวมถึงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราด้วยนะครับท่านก็แสดงความเป็นห่วงว่าให้พี่น้องประชาชนนะครับเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการท่วมซ้ำซากหรืออยู่ในที่ลุ่มนะครับได้โปรดระมัดระวังนะครับก็คืออันแรกก็คือการติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุซึ่งในขณะนี้มีการนำเสนอข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับประการที่สองนะครับให้ดูแลสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับให้อยู่ในที่ปลอดภัยและก็มีอาหารมีความพร้อมที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการระวังเรื่องของสัตว์มีพิษต่างๆที่อาจจะมาพร้อมกับน้ำนะครับงูเงี้ยวเขี้ยวขอต่างๆก็โปรดระมัดระวังแล้วก็เรื่องของโรคภัยเรื่องของ การเป็นไข้ไม่สบายต่างๆก็ให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับก็เชื่อมั่นว่าเรื่องของการดูแลช่วยเหลือในขณะนี้ทุกหน่วยงานในทุกจังหวัดก็จะมีกองอำนวยการร่วมในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้วในระดับต่างๆซึ่งพี่น้องก็สามารถจะสื่อสารสามารถที่จะขอความร่วมมือได้ทางสบตเองก็จะพยายามทำงานเติมเต็มร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนะครับที่ท่านเลขาธิการสบตแสดงความเป็นห่วงก็คือเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าได้เกิดผลกระทบต่อ หลายๆมิติเลยทีเดียวนะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เองที่ผ่านมาเราประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าเราจะเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเนื่องจากพฤติกรรมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อาจจะเสี่ยงต่อการเป็นติดโรคโควิดแต่ว่าเราก็สามารถที่จะต่อสู้ได้นะครับแต่ว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีข่าวคราวเรื่องของการเข้ามาของ คนไทยบางส่วนที่ไปต่างประเทศและก็ไม่ได้ผ่านจุดตรวจก็ปรากฏว่ามีการติดเชื้อด้วยในถึงแม้จะไม่อยู่ในพื้นที่บ้านเราก็อยากจะฝากเรียนพี่น้องในพื้นที่ว่าเราต้องระมัดระวังการจะตกนะครับการปฏิบัติตามมติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขห้าประการก็ต้องทำการเตือนคนใกล้ชิดนะครับในการได้ปฏิบัติก็ต้องทำเรื่องของการเข้าออกต่างประเทศนะครับก็ขอให้อยู่ในกติกาอยู่ในระเบียบกฎหมายนะครับการเข้าออกทางธรรมชาติบางครั้งเราก็ไม่ได้มีการตรวจนะครับฉะนั้นโอกาสเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้นนะก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าที่ผ่านมาพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้เราเนี่ยความร่วมมือของเราได้แสดงให้ประจักษ์แล้วว่าเราดูแลสังคมเราดูแลตัวเองเราเราเราดูแลครอบครัวได้ดีทำให้ตัวเลขของการเกิดโควิดช่วงที่ผ่านมาซึ่งคาดการณ์ว่าในจังหวัดชายแดนภาคใต้น่าจะเยอะแต่ปรากฏว่าเราสามารถที่จะระงับสามารถจะช่วยกันนั่นคือความร่วมมือเขาอยากจะให้มีความร่วมมือตรงนี้อีกครั้งต่อเนื่องเพราะว่าเมื่อใดก็ตามถ้าโควิดและลอกสองตามมาก็จะมีผลต่างๆเกิดขึ้นอย่างมหาศาลอย่างที่หลายท่านทราบอยู่แล้วก็ฝากให้กำลังใจทุกท่านนะครับฝากให้ช่วยกันดูแลครอบครัวด้วยนะครับว่าให้หลุดพ้นจากโควิดให้ได้นะครับนั่นคือเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สามเรื่องของผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งที่ผ่านมาทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้มีความพยายามนะครับภายใต้การบริหารของท่านพลตรีสมเกียรติผลประยูรนะครับพยายามจะดูแลพี่น้องประชาชนเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่ ที่ไปทำงาน ต่างประเทศที่มาเลเซียนะครับเมื่อมาเลเซียล็อกดาวน์ก็ปรากฏว่าต้องกลับบ้านซึ่งจำนวนมากก็ไม่มีงานทำ นะครับก็เป็นความลำบากพอสมควรที่ผ่านมาทางสปต.ก็พยายามที่จะร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับในการที่จะหาแรงงานนะครับก็มีการจัดทำโครงการ นะครับโดยใช้ชื่อว่าโครงการเปิดพื้นที่ประเทศไทยช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการประสานงานกับโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่จังหวัดเพชรบุรี ในการส่งคนงานจากจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับไปแล้วสองรุ่นรุ่นแรกก็เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายนนะครับจำนวนแปดสิบสี่คนรุ่นที่สองก็เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจำนวนเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดคนก็ทั้งหมดก็เป็นการเปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้พี่น้องในพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีงานทำได้มีที่ยืนนะครับซึ่งเราก็เชื่อมั่นว่าถ้าพี่น้องในพื้นที่มีงานทำนะครับหลายอย่างก็จะตามมาเช่นการมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขภาพที่ดีมีการศึกษาที่ดีนะครับ หลังจากนี้นะครับทางสปตเองก็จะร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับทั้งกรมนทั้งจังหวัดนะครับรวมถึงบัณฑิตอาสาที่อยู่ในพื้นที่ประมาณ สองพัน กว่าคนในการลงไปสอบถามไปหาข้อมูลถึงความต้องการในการจ้างแรงงานในการเข้าสู่ตลาดแรงงานของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะหาทางให้ความช่วยเหลือและก็ในขณะนี้นะครับก็ปรากฏว่า จากการที่มีการสำรวจบริษัทต่างๆในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนและตอนกลางสอบถามความต้องการของการจ้างแรงงานก็ปรากฏว่ามีหลายบริษัทก็ประสานมาแล้วว่ามีความประสงค์ที่จะรับแรงงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าเรื่องของการดูแลให้กับพี่น้องตรงเนี้ยสปตเองให้ความสำคัญที่ผ่านมานะครับการเดินทางไปเราก็จัดรถเราก็จัดให้มีการอบรมให้ความรู้แล้วก็ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านเลขาธิการสปตก็ไปรอรับพี่น้องจากชายแดนใต้นะครับที่ที่โรงงานที่เพชรบุรีเลยนะครับก็ถือว่าวันนี้ทางภาคภาครัฐนะครับทางราชการให้ความสนใจมีความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนั่นคือเรื่องที่สามเรื่องที่สี่นะครับก็ปรากฏสืบเนื่องจากการ เรื่องของโควิดเหมือนกันก็ปรากฏว่ามีพี่น้องที่เป็นเยาวชนในพื้นที่ในบ้านเรานะครับที่ไปเรียนในต่างประเทศก็ปรากฏว่าตอนนี้หลายคนก็กลับมาบ้านนะครับก็จากข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ที่สปตล่าสุดก็ลงไปสอบถามว่ามีอยู่สักจำนวนเท่าไหร่อย่างไรนะครับก็ก็ลงไปไปดูพบแล้วว่าในขณะนี้นะครับในพื้นที่เนี่ยเรามีจำนวนนะครับของนักศึกษาที่กระจายอยู่ใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบเก้า คนนะครับก็กระจายอยู่ในหลายๆประเทศที่มากที่สุดก็เป็นอียิปต์ สามพัน กว่าคนนะครับมาเลเซีย สองพัน กว่าคน อินโดนีเซีย สองพัน กว่าคนนะครับซึ่งในขณะนี้กลุ่มคนเหล่านี้บางส่วนก็อยู่ในพื้นที่ทางสปตก็ลงไปสำรวจก็ทราบว่าคนเหล่านี้นะครับมีความต้องการอยู่หลายๆประการเช่นบางส่วน มีมีความต้องการที่จะเทียบโอนรายวิชานะครับบางส่วนมีความประสงค์อยากจะเดินทางกลับไปต่างประเทศแต่ว่าตอนนี้ก็คงยังไปไม่ได้เพราะว่ามีการห้ามออกนอกประเทศอยู่นะครับก็เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการทำงานในขณะนี้มีเขาบอกว่าคนที่อยู่นะครับจากการสำรวจข้อมูลปรากฏว่ามีความต้องการจะประกอบอาชีพในพื้นที่เนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในต่างจังหวัด สี่เปอร์เซ็นต์ ประทานโทษครับในต่างต้องการประกอบอาชีพในต่างประเทศ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในต่างจังหวัด สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในพื้นที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สปตจะต้องทำก็คือการพยายามช่วยเหลือโดยการประสานงานกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นเช่นที่เขามีโครงการอยู่นะครับเช่นสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานซึ่งในขณะนี้เขามีโครงการแก้ปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพนะครับโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่ง หนึ่งกลุ่มอาชีพโครงการศูนย์แรงงานอำเภอเคลื่อนที่ให้บริการด้วยรอยยิ้มสู่ชุมชนนะครับโครงการสำนึกรักบ้านเกิดร่วมใจพัฒนาชุมชน แล้วก็มีกรมจัดหางานก็จะมีโครงการก้าวสู่งานที่ดีคนมีคุณภาพ โครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพ โครงการฝึกอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงในครัวเรือนนะครับ ในส่วนของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานก็จะมีโครงการยกระดับเพื่อเพิ่มศักยภาพฝีมือและสมรรถนะแรงงาน โครงการพัฒนาทักษะแรงงานด้านท่องเที่ยวและบริการนะครับ ก็กรมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็จะเป็นโครงการสร้างงานระยะสั้น ส่วนใหญ่ก็เป็นส่วนของกระทรวงแรงงานนะครับ ส่วนของสบตนะครับที่มีก็คือเรื่องของการจัดงานมหกรรมนัดพบแรงงานในทุกสาขาอาชีพที่จำเป็นและเป็นที่ต้องการของพื้นที่ รวมถึงการส่งเสริมนักธุรกิจรุ่นใหม่ การสร้างผู้ประกอบการค้าระหว่างประเทศ Smart Farmer เอส เอ็ม อี และอื่นๆนะครับ รวมถึงการสร้างงานสร้างรายได้แก่นักศึกษาไทยด้วยครับนี่คือที่ทางสบตทำนะครับ ส่วนเรื่องของการเทียบโอนหน่วยกิตนักศึกษาในต่างประเทศนะครับ ปรากฏว่าในขณะนี้เนี่ยทางสบตก็ได้ประสานความร่วมมือกับคณะวิทยาการอิสลาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ ก็ปรากฏว่า กำลังมีการประสานงาน และก็ในขณะนี้มีนักศึกษาที่แจ้งความจำนงขอเทียบโอนแล้วทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด รายนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางสบตให้ความสำคัญนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องของการ <coughs> พัฒนาการบริการของภาครัฐให้มีความพร้อม มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ล่าสุดนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางสบตได้ลงนามนะครับ ร่วมกับร่วมกับ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือว่าชื่อย่อคือสสวนะครับ ในการที่มีการเปิดศูนย์ เปิดศูนย์ที่เปิดศูนย์ให้บริการ เอส เอ็ม อี ครบวงจร โอ เอส เอส สสว ประจำจังหวัดยะลานะครับ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา ก็จะเป็นอีกศูนย์หนึ่งที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนที่มีความประสงค์ ต้องการข้อมูล ต้องการการเคลื่อนไหว ต้องการ อะไรต่างๆ ก็สามารถที่มาที่ศูนย์นี้ได้ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการบริการภาครัฐที่จะให้พี่น้องประชาชนได้จบอยู่ในที่เดียวนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปหลายที่ เป็นการอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชน อย่างเช่นก่อนหน้านี้ทางสบตก็มีการจัดตั้งมาแล้ว สามศูนย์เป็นอย่างน้อยนะครับ ก็คือ ศูนย์ประสานงานด้านเด็กและสตรีจังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์ช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และศูนย์ประสานงานและบริการการพัฒนาแบบเบ็ดเสร็จ ซึ่งทั้งสามศูนย์อยู่ที่ ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ที่สี่ ก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นการพัฒนาการบริการภาครัฐ ซึ่งเป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ให้สามารถบริการพี่น้องประชาชนได้อย่างมีความพร้อมและก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ ก็ทั้งหมดเป็นการแถลงข่าวของสบตในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทางสบตนะครับสำหรับในเรื่องของงานการส่งเสริมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงนะครับเรายังคงมุ่งเน้นในการขับเคลื่อนงานการพัฒนาในระดับฐานรากและโครงการขนาดใหญ่นะครับตลอดจนการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับตามนโยบายของรัฐบาลให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมนะครับในการสร้างงานสร้างอาชีพให้เกิดขึ้นให้มากที่สุดนะครับภายใต้กรอบการดำเนินงานของ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งเมื่อพี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีอาชีพมีรายได้นะครับทุกคนก็จะร่วมกันปฏิเสธความรุนแรงเหตุการณ์ก็จะลดลงตามลำดับนะครับเพราะว่า ความรุนแรงเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยขาดโอกาสทั้งทาง ด้านการพัฒนาในหลายๆด้านด้วยกันนะครับสำหรับในลำดับต่อไป เชิญทางกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเชิญครับ
เรียนผู้ร่วมแถลงข่าวพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับกับผมพันตำรวจเอกวศินทร์ จินตเสถียรผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดชายแดนภาคใต้ในฐานะผู้ช่วยโฆษกของกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ชี้แจงความคืบหน้าคดีความมั่นคงที่สำคัญที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในห้วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบันครับ โดยกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้บูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกันของตำรวจทหารและฝ่ายปกครองจนมีผลเป็นรูปธรรม ขอนำเสนอข้อมูลการปฏิบัติงานด้านการป้องกันปราบปรามในห้วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ สถิติการเกิดเหตุปีงบประมาณตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดเหตุรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด เหตุการณ์ แยกเป็นเหตุก่อความรุนแรง เจ็ด เหตุการณ์ อาชญากรรมทั่วไป สิบห้า เหตุ และเหตุก่อกวนจำนวน ห้า เหตุ จากเหตุความมั่นคงทำให้มีผู้บาดเจ็บรวมทั้งสิ้น แปด ราย เป็นทหาร แปด นาย และเป็นประชาชน สาม ราย ไม่มีผู้เสียชีวิต ส่วนคดีความคืบหน้าในคดีสำคัญได้แก่ หนึ่ง เหตุยิงราษฎรบาดเจ็บและเสียชีวิต ในพื้นที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คดีนี้ได้มีการจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุ หนึ่ง คน พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุจำนวนหนึ่งกระบอก จากการซักถามให้การยอมรับว่าได้ใช้อาวุธปืนยิงผู้บาดเจ็บและผู้ตายจริง และยอมรับว่าหลังก่อเหตุได้นำอาวุธปืนไปซุกซ่อน และนำเจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ และตรวจยึดเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ ซึ่งขณะนี้ผู้ต้องหาอยู่ระหว่าง ซักถามถึงมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุในครั้งนี้ คดีที่สองคือเหตุยิงเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีได้รับบาดเจ็บสองนาย เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในคดีนี้จากการตรวจที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร จำนวน สิบสี่ ปลอก พบว่าใช้ยิงมาจากปืน ห้า กระบอก เป็นปืน เอ็ม สิบหก จำนวน สี่ กระบอก ซึ่งตรวจสอบประวัติพบการก่อเหตุ หนึ่ง กระบอก และปืน เอ เค สามสิบสาม จำนวน หนึ่ง กระบอก พบประวัติการก่อเหตุ หนึ่ง คดี และปลอกกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ยิงมาจากปืน เอ เค สี่เจ็ด ไม่พบประวัติการก่อเหตุแต่อย่างใด และผลการตรวจพิสูจน์วัตถุพยานที่ตรวจเก็บจากที่เกิดเหตุ ได้ตรวจพบ ดี เอ็น เอ ซึ่งสามารถยืนยันระบุตัวบุคคลได้จำนวน สอง คน หลังก่อเหตุ คดีนี้ได้มีการควบคุมตัวบุคคลต้องสงสัยเข้าสู่กระบวนการซักถามจำนวน สาม คน ขณะนี้อยู่ในระหว่างดำเนินกรรมวิธีการซักถาม คดีที่สาม เหตุลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าริมถนนสายศรีสาครจะแนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้เสาไฟฟ้าได้รับความเสียหาย หนึ่งต้น เบื้องต้นไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ จากการตรวจที่เกิดเหตุบริเวณสวนยางพาราฝั่งตรงกันข้าม ตรงกับจุดที่เกิดเหตุพบ กระสุนปืนขนาด เอ็ม หกสิบ ขนาด เจ็ดจุดหกสอง จำนวน หนึ่ง ตับ กระสุนปืนจำนวน สิบสี่ นัด และพบราวไม้บริเวณจุดพบกระสุน ซึ่งเชื่อว่าเป็นการเตรียมการเพื่อยิงเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจที่เกิดเหตุ ขณะนี้อยู่ระหว่างสืบสวนติดตามหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุในคดีนี้ คดีที่สี่ เหตุควบคุมตัวผู้ก่อเหตุรุนแรง เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเจ้าหน้าที่สืบสวนทราบว่ามีผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับปฏิบัติการ ในอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา และเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับปวิอาญาในเหตุลักรถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอโคกโพ เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้หลบซ่อนตัวอยู่ในขนำในสวนยางพารา ภายในบ้านควนลัน ตำบลเปียน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่จึงได้สนธิกำลังกันเข้าทำการตรวจสอบและควบคุมตัวนำไปดำเนิน การตามกรรมวิธีการซักถามต่อไป หวังว่าสันติสุขคงจะกลับมาภายใต้แนวคิดองค์การเข้มแข็งสร้างความยุติธรรมประชาชนอยู่อย่างปลอดภัย กองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอจบการนำเสนอครับ
สำหรับในเรื่องของงานการควบคุมพื้นที่และการบังคับใช้กฎหมายนะครับ เรายังคงมุ่งเน้นในการดูแลพื้นที่ให้ปลอดเหตุ ประชาชนปลอดภัยนะครับ โดยการบังคับใช้กฎหมายด้วยความเป็นธรรมภายใต้หลักสิทธิมนุษยชน โดยใช้มาตรการจากเบาไปหาหนัก ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายนะครับ ทั้งผู้นำท้องที่และผู้นำศาสนา นะครับ ซึ่งจากมาตรการในการควบคุมพื้นที่ และบังคับใช้กฎหมายในช่วงที่ผ่านมาตามที่ทางกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ชัดว่า เหตุการณ์ลดลงมาโดยลำดับนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ยังคงมีภาพข่าวความเคลื่อนไหวในพื้นที่ประกอบกับการตรวจพบหลุมระเบิดนะครับ และอุปกรณ์ประกอบระเบิดอีกหลายรายการในช่วงที่ผ่านมานะครับ แสดงให้เห็นว่า กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยยังคงมีความพยายามที่จะก่อเหตุสร้างสถานการณ์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้ก็ต้องขอความร่วมมือมายังพี่น้องประชาชนนะครับให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาหากพบเห็นสิ่งผิดปกติหรือบุคคลต้องสงสัยนะครับเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ก็ขอให้แจ้งได้ที่เบอร์สายตรงท่านแม่ทัพภาคที่สี่ซึ่งยังใช้เบอร์เดิมนะครับโทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 หรือสายด่วน หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทั้งนี้เราก็ยังเปิดโอกาสให้กับผู้ที่เห็นต่างนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยเพื่อแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับใน พื้นที่ชายแดนเช่นเดียวกันนะครับเรายังคงมุ่งเน้นให้กองกำลังป้องกันชายแดน ทำการ เพิ่มมาตรการในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจทั้งทางบกและทางน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อป้องกัน การลักลอบขนย้ายยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆตลอดจนการลักลอบผ่านแดนโดยผิดกฎหมายรวมไปถึงการผ่านแดนโดยที่ไม่ผ่านการคัดกรองตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับสำหรับในส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นะครับ ได้ปฏิบัติงานตามแผนเสริมสร้างสุขและงานสำคัญเร่งด่วนจำนวน ห้า งานของท่านแม่ทัพภาคที่สี่อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งประกอบด้วยงานการควบคุมพื้นที่งานการแก้ไขปัญหายาเสพติดงานการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง งานการส่งเสริมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงและงานการสร้างความเข้าใจนะครับโดย ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงงานที่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้เร่งขับเคลื่อนและจะดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือในเรื่องของการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งนะครับภายใต้แนวคิดซาตูปาดูเราคือพี่น้องกันนะครับและการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับตลอดจน การช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับในเรื่องแรกนะครับในเรื่องของงานการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งนะครับเราเราได้กำหนดแคมเปญใหม่นะครับเพื่อสร้างกระแส จดจำและตอบรับในการเรียนรู้และยอมรับการอยู่ร่วมกันแบบสังคมพหุวัฒนธรรมภายใต้แนวคิดซาตูปาดู เราคือพี่น้องกันนะครับโดยหลังจากนี้จะมีการจัดกิจกรรมในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับอาทิการ รณรงค์ให้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็น สัญลักษณ์ซาตูปาดูเราคือพี่น้องกันเหมือนข้างหลังนี้นะครับรวมไปถึงการเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทุกศาสนามาร่วมทำกิจกรรมที่สำคัญสำคัญร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานแต่งงานการร่วมงานเมาลิดหรือวันอาซูรอตลอดจนการ ร่วมละศีลอดกับพี่น้องมุสลิมเป็นต้นนะครับโดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปโดยใช้สัญลักษณ์ที่จดจำง่ายนะครับก็คือ mini heart นะครับเราต่อไปเราจะ ชูสัญลักษณ์นี้นะครับ mini heart เพื่อเป็นการแสดงออกถึง การที่เราเป็นพี่น้องกันนะเราคือพี่น้องกันนะครับซาตูปาดูเราคือพี่น้องกัน นะครับสำหรับ ในเรื่องต่อไปนะครับเป็นงานการแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นการสานต่อความสำเร็จจากปีที่ผ่านมานะครับโดยการเน้นการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับในทุกมิติโดยใช้มาตรการทางกฎหมายกับผู้ค้าในทุกระดับนะครับและใช้มาตรการทางสังคมกับผู้เสพให้เข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับตลอดจนการสร้างพลังภาคประชาชนนะให้เป็นเครือข่ายในการแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชนนะครับตลอดจนท่านแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะครับจึงได้อนุมัติแนวทางในการขับเคลื่อนกระบวนการ ชุมชนบำบัดขึ้นนะครับหรือที่เรียกว่า ซี บี ที เอ็กซ์ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับโดย มีตำบลต้นแบบที่ตำบล มะนางยงอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งเป็นชุมชนเข้มแข็งที่ใช้กระบวนการบำบัดผู้ติดยาเสพติดโดยใช้ ชุมชนเป็นศูนย์กลางภายใต้การมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเองนะครับโดยดำเนินการในห้าขั้นตอนนะครับตั้งแต่การ เริ่มขั้นตอนในการค้นหาการคัดแยกผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดนะการบำบัดรักษานะหลังจากการบำบัดรักษาก็จะมีการติดตามนะตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อสร้างอาชีพให้กับบุคคลเหล่านี้ได้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับซึ่งเริ่มต้นจากภายในชุมชนเองทั้งพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ปกครอง ทั้ง ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและผู้นำศาสนาตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับซึ่งถือว่าเป็นโมเดลและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชุมชนอื่นๆโดย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับท่านแม่ทัพท่านมีเป้าหมายที่จะทำการขยาย ชุมชนต้นแบบนี้นะครับให้ครอบคลุมทั่ว พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยกำหนดให้อย่างน้อยหนึ่งอำเภอหนึ่งตำบลนะครับซึ่งสำหรับกระบวนการ ซี พี ดี เอ็กซ์ เนี่ยถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญนะครับที่จะสามารถแก้ปัญหา ของชุมชนได้อย่างตรงจุดเพราะคนในชุมชนมีความรักมีความสามัคคีนะครับช่วยเหลือแล้วก็ขับเคลื่อนกระบวนการนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับในเรื่องของการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับจากสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันนะครับได้ส่งผลกระทบให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ของ จังหวัดภาคใต้นะครับโดยท่านแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สี่นะครับท่านได้ สั่งการให้หน่วยทหารในพื้นที่ภาคใต้ บูรณาการการช่วยเหลือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับพร้อมจัดเตรียมถุงยังชีพและทีมแพทย์นะครับเร่งเข้าให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทันทีโดยที่ไม่ต้องขออนุมัตินะครับเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับโดยท่านสามารถที่จะแจ้งขอความช่วยเหลือได้โดยตรงที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สี่นะโทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม แปด สาม สี่ ศูนย์ ห้า นะครับหรือหน่วยทหารในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับจะมีศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า แปด หก หก แปด ห้า นะครับสำหรับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบหก จะรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะครับโทร ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง และศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารราบที่ สิบห้า จะรับผิดชอบพื้นที่อำเภออ่าพื้นที่ปิดหยุดนะครับพื้นที่จังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับโทร ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ สอง สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับสำหรับ การชี้แจงของทั้งสามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในข้างต้นนะครับเป็นไปตามการดำเนินงาน ตามแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้และงานสำคัญเร่งด่วนตามนโยบายที่สำคัญของท่านแม่ทัพภาคสี่นำมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ทราบว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนท่านใดมีข้อซักถามเชิญครับ
ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ที่เริ่มจะมีน้ำท่วมขังในบางที่บ้างแล้วเนี่ยทหารเตรียมพร้อมยังไงหรือประสานงานพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะครับ เนื่องจากปัจจุบันในขั้นตอนของทหารนะครับจะมีการดำเนินงานอยู่สามขั้นตอนขั้นตอนแรกคือขั้นเตรียมการคือก่อนเกิดเหตุนะครับก่อนเกิดเหตุคือในทุกทุกห่วง ในห่วงของเดือนพฤศจิกาธันวาของทุกปีเนี่ย นะในส่วนของพื้นที่ภาคใต้จะเกิดมรสุมนะในทุกปีนะครับเรามีการเตรียมความพร้อมโดยการเตรียมกำลังนะครับพร้อมยุทโธปกรณ์ในการช่วยเหลือทั้งหมดนะครับในขั้นการเตรียมพร้อมในขั้นขั้นขั้นการปฏิบัติแล้วก็ในขั้นของการฟื้นฟูปัจจุบันเนี่ยอยู่ในขั้นของการปฏิบัติก็คือเกิดน้ำท่วมขังแล้ว เราได้บูรณาการกำลังร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับรวมถึงการจัดเตรียมทีมแพทย์พร้อมถุงยังชีพเข้าให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่นะครับซึ่งท่านแม่ทัพภาคที่สี่ท่านได้ลงพื้นที่ด้วยตัวท่านเองนะจากภาพข่าวนะพี่น้องสื่อมวลชนก็คงจะได้เห็นนะน้ำท่วมถึงคอท่านแม่ทัพท่านก็นะลงไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนเพื่อให้กำลังใจและต้องการที่จะช่วยเหลือนะครับโดยที่เราบูรณาการกำลังจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในขณะนี้นะครับสำหรับเบอร์ติดต่อก็ตามที่ผมได้แจ้งไปในขั้นต้นในส่วนของหน่วยขึ้นตรงศูนย์บรรเทาสาธารณภัย นะของกองทัพภาคที่สี่เนี่ยมีทั้งสิ้นนะสิบศูนย์บรรเทาสาธารณภัยนะครับซึ่งจะรับผิดชอบเป็นรายจังหวัดนะครับซึ่งเป็นหน่วยระดับกองพลนะครับสำหรับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยที่รับผิดชอบเป็นรายจังหวัดก็จะประสานตรงไปที่หน่วยทหารที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงให้เข้าดำเนินการช่วยเหลือครับ